แกเชื่อเรื่องโลกของวิญญาณปะ โลกใบนี้เนี่ยมันมีหลายๆมิติดำเนินไปพร้อมๆกัน แต่เซนส์ในการรับรู้ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะได้ยินเสียง บางคนอาจจะรู้สึกมากกว่านั้น
ก็คือเป็นเรื่องแรกที่มีโอกาสได้เจอกันครับผม
ไม่เลยครับในเรื่องแรกครับผม
ใช่ค่ะ
เราไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนนะ
ไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนเรื่องนี้เป็นเรื่องแรก
ก็ในเรื่อง3คนก็เป็นเพื่อนกันนะครับผม
ใช่
จอร์จ ถ้ามึงไม่รู้อะไรมึงก็หุบปากไป
ในเรื่องนะครับอันนั้นก็จะรับบทเป็นรุ่นพี่นะรุ่นพี่ของทุกคนในนี้เลย
แต่รุ่นเดียวกันปะ
ยกเว้น
รุ่นเดียวกัน
เป็นรุ่นเดียวกันก็จะเป็นเพื่อน คู่แบบคู่แค้นกันนิดนึงใช่ครับ
ผมกับท็อปเนี่ยจะค่อนข้างมีเรื่องบาดหมางกันเยอะและซีนที่เราเล่นด้วยกันเนี่ยจะเป็นซีนที่ค่อนข้างแอคชั่นเยอะ
จอชก็คือจะเป็นนักเรียนของโรงเรียนเซนต์ลอเรนนะครับแล้วมันจะมีงานเรียกว่าเป็นละครเวทีแล้วเราก็จะต้องมีนักแสดงผู้หญิงมาจากโรงเรียนเซนต์แมรี่ครับนั่นคือครั้งแรกที่จอชกับชะเอมได้เจอกันนะครับผม
ส่วนในฝั่งของชะเอมเนี่ยก็รู้สึกว่าจอชเป็นคนที่ วุ่นวายมากเลยค่ะแบบจอช เราบอกว่าไม่ต้องไงเราเก็บเองได้
พอตัวละคร3คนเนี่ยมาอยู่ด้วยกันทั้งแดนนายจอนะครับผม คือพอมันอยู่ด้วยกันแล้วบางทีมันทำให้สถานการณ์มันยิ่งแย่ลงไปอีก
แน่ ถ้าสุรัตน์เจอนะมึงชิบหายแน่
เรียกสุรัตน์เฉยๆเพื่อนเล่นมึงเหรอ
พอมันอยู่ด้วยกันแล้วมันวุ่นวายมาก
ครับผม
ส่วนของฟลุกก็น่าจะเป็นซีนที่เพื่อไปหาเอกสารอะไรสักอย่างนึง
ใช่
มันมีความลนมันมีความแบบว่า ซึ่งมันสนุกนะเล่นซีนแบบนี้คือทุกคนก็จะแบบพากันไปแบบเฮ้ยเร็วสิเฮ้ยเอาดิอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนซีนที่ปูนชอบที่สุดนะครับก็จริงๆเป็นรู้สึกว่าเป็นซีนสระว่ายน้ำอะครับที่อยู่ด้วยกัน3คน
เฮ้ย จริงเหรอ มึงจะปลดล็อกตัวเองด้วยวิธีนี้นะ
เป็นครั้งแรกเลยมั้งที่ตัวละครจอชแสดงความ อ่อนโยนแล้วก็ เห็นใจแดนจริงๆอะไรเงี้ยครับแต่จะเป็นเรื่องอะไรก็ต้องไปดูว่าผมจะไม่หลุด spoil หรอกนะครับผม
ฉากแอคชั่นฉากที่ต้อง ต่อแบบสู้รบปรบมือตามแบบทางวาจาอะไรเงี้ยแบบเยอะมากๆอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าทุกฉากมันกลายเป็นที่สุดไปเลย
คุณรัก ที่สุดของผมก็คือแบบว่าร้ายที่สุดอะไรเงี้ยเข้าฉาก love scene อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า
มันคือที่สุดมันก็คือที่สุด
จากรักก็เลยกลายเป็นเกลียด
เฮียนี่แม่งเปรี้ยวอ่ะ
จริงๆจะมีซีนหนึ่งที่ ไม่รู้ว่าใหม่จำได้ไหมแต่ว่าเป็นซีนที่ตลาดน้ำแล้วเราไปเดทกันครั้งแรกครับผม ไปก่อน แล้วผมรู้สึกว่าถ้าทุกคนได้ดูก็น่าจะอมยิ้มไปตามๆกันครับ
งั้นใหม่ขอพูดถึง ความประทับใจนอกซีนละกัน เห็นเขาเป็นคนแบบนี้เขาเป็นคนจริงจังกับงานนะคะ
เฮ้ย สัตว์กัดขากู
เราแค่อยากช่วยเองอะ
ร้องไห้ด้วย
โถ สมหน้า
นั่นไงนักเรียนใหม่ ที่มันนั่งโต๊ะไอตินน่ะ
มึงนั่งโต๊ะพี่ตินเหรอ
คนชื่อตินมันทำอะไรไว้เหรอ
ช่วยกันติดตามซีรีส์เรื่อง Shadow เงาล่าตายค่ะ
ถ้าคุณชอบดูซีรีส์น้ำดีนะครับมันจะเป็นตัวบทนักแสดง ทุกๆอย่างแสงสีเสียงมุมภาพมุมกล้องทุกอย่างนะครับต้องห้ามพลาดเรื่องนี้เลยนะครับ
ติดตามซีรีส์เรื่อง Shadow
เงาล่าตาย
ได้ที่แอปพลิเคชัน Viu เท่านั้นนะครับ
Viu อ่านว่า
Viu